สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง วิธีปลดความทุกข์ ปลดความทุกข์ในทางพระพุทธศาสนาสอนในเรื่องเหตุและก็ผลตามที่ได้เคยพูดมาแล้วว่าการที่เรานั้นหาได้หรือว่าเผชิญอยู่กับอะไรอยู่ ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆล้วนแต่เป็นผลจากกรรมที่เราทำมาทั้งสิ้น ถ้าอธิบายให้เข้าใจในเรื่องของกรรม กรรมก็คือการกระทำโดยเจตนาที่เราทำไปแล้วซึ่งจะมีผลตามมาเสมอ โดยกรรมเนี่ยจะส่งผลตรงมาที่ความรู้สึก เมื่อกรรมส่งผลแล้วเนี่ย อาจจะชักจูงให้เรานั้นไปอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายหรือว่าต่างกัน แต่ความรู้สึกที่เรารู้สึกจะเหมือนกันกับที่เราเคยทำไว้กับคนอื่นไม่มีผิดเพี้ยน ดังนั้นถ้าหากว่าอยากรู้ว่าไปทำกรรมอะไรมาจึงต้องมารู้สึกแบบนี้ก็ไม่ต้องไปถามใครที่ไหนได้ ให้ดูเข้ามาข้างในใจ ที่ความรู้สึกปรากฏอยู่ ก็จะเห็นเหตุและก็ผลของกรรมที่ส่งมาที่กายแล้วก็ใจเราทั้งหมด เมื่อมีทุกข์ก็ให้ดูไปตรงๆที่ความรู้สึกที่ปรากฏทุกครั้งที่ระลึกถึงเรื่องนั้นๆรูปแบบของกรรมที่เราทำไว้ ผู้ถูกกระทำในอดีตก็รู้สึกอย่างเดียวกับที่ตัวเรานั้นรู้สึกอยู่อย่างนี้ถ้าเรารู้สึกไม่เป็นกลางต่อเรื่องใดๆหรือเรียกได้ว่ายิ่งมากเท่าไหร่ก็เป็นตัวสะท้อนถึงระดับความรุนแรงของเหตุที่เราได้เคยสร้างไว้นั่นเอง ถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ก็ต้องลงมือปรับเปลี่ยนใหม่ที่ตัวตนเอง โดยต้องเข้าใจกฎแห่งธรรมชาติก่อนว่า เราไม่สามารถย้อนอดีตไปแก้ไขเรื่องที่ผ่านมาได้ หรือกรรมที่ทำไปแล้วได้ เราจึงต้องหลีกเลี่ยงการที่จะได้รับผลนี้ไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกกระทำกรรมที่จะส่งผลให้เรามีความทุกข์ทางใจน้อยลงเมื่อวิบากส่งผล และก็สามารถเลือกสร้างเหตุที่จะทำให้ไม่ต้องเจอความทุกข์แบบนี้อีกตลอดไปได้ด้วยการปรับเปลี่ยนที่วิธีคิดอันมาจากมุมมองหรือว่าจุดยืนของเราเพราะความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจของเราการจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องแก้ที่ใจล้วนๆและก็ต้องแก้ให้ถูกด้วยวิธีการก็คือว่าแก้ให้ถูกตัวคือแก้ที่ตัวเราใจเราของเราแทนที่จะไปโทษคนอื่นหรือพยายามไปเปลี่ยนคนอื่น อย่างเช่นเปลี่ยนให้เขาทำตามอย่างที่เราหวังไว้ให้เป็น ให้คนอื่นทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราจะมีความสุขมากขึ้นก็ให้กลับมาเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนด้วยเหตุที่ว่าเราต้องการแก้ปัญหาความทุกข์ของเรา เราจะรู้สึกมีความทุกข์รู้สึกแย่อย่างไรก็ด้วยกรรมที่เราเคยมีเจตนาทำให้ผู้อื่นรู้สึกอย่างนั้น กรรมของใครก็ของคนนั้น ความทุกข์ของเรามันก็มาจากกรรมเก่าของเรา แทนที่จะไปเปลี่ยนแปลงการกระทำของคนอื่นในปัจจุบัน ซึ่งถ้าเขายอมเปลี่ยน เขาต่างหากล่ะที่จะเป็นผู้ได้รับผลในอนาคต แต่ถ้าเรายังใช้กรรมในส่วนของเราไม่หมด ก็เหมือนเราเนี่ยยังต้องเป็นทุกข์ เพราะมีหนี้สิน ในเรื่องของกรรมอยู่ หนี้ก็ยังไม่ใช้ถ้าไม่สำนึกเราก็จะต้องไปรับผลของกรรมในอดีตจากคนอื่นๆในอนาคตอยู่ดี การจะหลุดพ้นออกจากความทุกข์ได้นั้นจึงไม่ได้ทำได้ด้วยการต่อว่าบีบบังคับให้ใครเปลี่ยน หรือการหนี และหลุดได้ด้วยการยอมรับความจริงคือยอมรับในสิ่งที่กรรมนั้นจัดสรรมาให้เราทำมาแค่สามเราก็ต้องได้แค่สามแต่ถ้าทำมาแค่สามและอยากได้เกินกว่านั้นให้เป็นสี่หรือเป็นเก้าก็คงต้องทุกข์อย่างแน่นอนเพราะไม่มีทางที่จะได้เกินกว่าสามตามที่สร้างเอาไว้ ถ้าอยากได้ผลอย่างไร ก็ต้องสร้างเหตุใหม่อย่างเดียวกันนั้นด้วยการแก้ที่นิสัยของเรานี้เอง ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเกิดความสงสัยอย่างหนักว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำนะ มีคนมาทำไม่ดีกับเรานะ แล้วเราจะแก้ตัวเองแบบไหนล่ะ คำตอบนี้นำไปสู่วิธีแก้ไข นั่นก็คือแก้ให้ถูกจุดเกาให้ถูกที่ใส่ยาให้ถูกแผลเป็นไปตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่าเราเจออะไรซ้ำๆเพราะเราทำในการกระทำกรรมแต่ละครั้ง เมื่อเราทำเราก็จะมีอนุสัยหรือว่านิสัยนั้นๆ หรือสันดานนั้นๆฝังอยู่ในใจ อย่างเช่น แรกๆนั้นเราจะเป็นคนใจเย็น แต่พอโตขึ้นมาเราก็มีปัญหาเข้ามาหลายๆอย่างเข้าเราก็เริ่มหงุดหงิด แต่พอชินก็จะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดไปเราก็จะกลายเป็นคนที่โมโหง่าย ตัวอย่างเมื่อกรรมส่งผลก็เช่นกันถ้าเราเป็นคนที่โมโหง่ายเราจะพูดจาไม่ดีกับคนอื่นใช้โทสะหรือว่าความโกรธนั้นๆในการกระทำกรรม ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าแย่รู้สึกไม่ดีพอกรรมมันจะสนองมันก็จะส่งให้เราได้ไปเจอหรือไปอยู่ในท่ามกลางคนที่พูดจาไม่รักษาน้ำใจทำให้เรานั้นรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่เช่นกัน ซึ่งถึงแม้ว่าเรารับผลของกรรมแล้วแต่ถ้าจิตยังไม่เรียนรู้ยังไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยยังเลือกที่จะทำแบบเดิมโดยไม่เชื่อว่ามันเป็นผลจากสิ่งที่เราได้กระทำจิตยังไม่ได้เรียนรู้ว่ามีอะไรที่ไม่ดีที่ยังค้างคาอยู่ในจิตในใจให้ต้องสืบพบจิตจะมีอนุสัยสืบต่อให้ไปทำกรรมแบบนั้นแล้วได้รับผลแบบเดิมอีก และโดยมากก็จะยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆเพราะธรรมชาติของจิตมนุษย์นั้นไหลลงต่ำที่อยู่ๆก็จะกลับนิสัยจากร้ายเป็นดีได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ถ้าไม่ทุกข์หนักๆจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ย้อนกลับมาดูที่ตนเอง ก็จะไม่มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ข้อบกพร่องของตัวเอง มีแต่จะเคยชินยิ่งนานก็ยิ่งสะสมนิสัยด้านไม่ดีไว้มากขึ้น ดังนั้นหากเราจะถอดถอนวงจรการรับผลของกรรมนี้เราก็จะต้องหยุดที่ต้นเหตุคือตัวเรานั่นเอง คือนิสัยที่เราจะสืบเนื่องให้เราได้รับผลของกรรมนั้นๆไป โดยในนี้ก็คือการเลิกขุดหลุมที่กรรมขุดล่อไว้ให้ตกลงไป โดยเห็นว่าสิ่งที่ควรกันเหมาะสมกันแล้วกับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตเป็นสิ่งที่เราต้องรับแทนที่จะตีโพยตีพายแทนที่จะไปโวยวายก่อกรรมใหม่ขึ้นหรือสร้างหนี้ใหม่เพิ่มเติมโดยไม่ได้ชดใช้หนี้เก่าเลย ก็จะเต็มใจทยอยชดใช้ไปด้วยการสำนึกว่าเรานั้นเคยทำให้คนอื่นรู้สึกแบบนี้ แล้วก็เข้าใจแล้วว่าก้อนแห่งความทุกข์นี้มันจะทำร้ายสร้างความเจ็บปวดให้เขาอย่างไร เพราะว่าเราเจอมาแล้วด้วยกับตัวเองถ้านึกขึ้นได้ว่าเคยทำกับใครไว้ในชาตินี้ผู้ที่จะถูกกระทำไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเป็นแฟนเป็นกิ๊กเป็นอะไรกันต่อกันแต่โดยมากแล้วมากกว่าร้อยละห้าสิบเป็นกรรมที่เราทำไว้กับพ่อแม่รองลงมาคือแฟนเก่าของเราคู่รักเก่าของเรา คนที่มาชอบเราและอื่นๆอีก ก็ให้รีบไปขออโหสิกรรมจากคนเหล่านั้นเสียโดยเร็วที่สุด ตั้งสัจจะกับตนเองอาจจะต่อหน้าคนที่เราเคยได้ไปกระทำเขาไว้หรือต่อหน้าพระพุทธรูปว่า เราจะไม่ทำกรรมอย่างนี้กับใครอีก ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์มาบีบบังคับอย่างไรลำบากเพียงใด แต่ถ้านึกเท่าไรก็นึกไม่ออกจริงๆว่าเคยได้ทำอะไรแบบนี้ไว้กับใครตอนไหนในชาติปัจจุบันก็เป็นไปได้ว่าเป็นผลของกรรมที่เราทำมาแล้วในอดีตชาติ ก็ขอให้ระลึกและก็ให้อโหสิกรรม และก็ตั้งใจอย่างเดียวกันว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไป การตั้งใจอันมีเจตนาและสัจจะอธิษฐานที่จะละเว้นการกระทำนี้เอง คือศีลซึ่งเป็นมโนกรรมที่ส่งผลในการปกป้องความทุกข์จากใจเป็นอันดับแรก เพราะว่าความตั้งใจของมโนกรรมนั้นเป็นการกระทำด้วยเจตนาอย่างหนึ่งซึ่งจะต้องมีผลตามมา ซึ่งผลของกรรมนี้ก็คือ ปราการป้องกันใจเราจากความทุกข์ เพราะเราตั้งใจไม่ให้ผู้อื่นเป็นทุกข์นั่นเอง ยิ่งตั้งใจหนักแน่นมากขึ้นเท่าไหร่ ความหนักแน่นในการปกป้องความทุกข์ก็จะยิ่งมั่นคงขึ้นตามด้วย เมื่อเรามีศีลจิตใจก็จะเริ่มสงบจากการแส่สายร้อนรนเพราะความทุกข์ความตั้งใจที่จะละเว้นนี่แหละ จะส่งผลให้จิตเกิดความปกติเกิดนิสัยที่จะสำรวมการกระทำทางกาย แล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนมาที่การสำรวจวาจาคำพูดและในที่สุดก็คือความคิดอันเป็นต้นเหตุว่า สิ่งใดนำไปสู่การละเมิดใจผู้อื่น เมื่อเราสำรวจเข้ามาบ่อยเข้า และตัดไปเป็นครั้งครั้ง มากเข้าก็จะกลายเป็นเปลี่ยนนิสัย หรือตัดกรรมส่วนนี้ได้อย่างเด็ดขาด นั่นจึงจะเป็นทางออกจริงๆที่จะทำให้ทุกอย่างจบลงอย่างง่ายๆการทดลองวิธีการแก้กรรมโดยแก้ที่ต้นเหตุตามกระบวนการนี้ ก็ต้องขอย้ำอีกว่าสาระสำคัญทางการแก้วิบากกรรมก็คือต้องเข้าใจกฎแห่งกรรมชำระหนี้กรรมหรือว่าหนี้เก่าๆยอมรับสิ่งที่ได้เจอสำนึกผิดให้ได้ก่อนในระดับที่จะไปทำอีกและไปขออโหสิกรรมจากคนที่เราไปทำเขาไว้ รวมทั้งอโหสิให้กับคนที่ทำกับเราและก็สร้างเหตุใหม่ที่ดีคือตั้งใจว่าจะไม่ทำให้ใครทุกข์แบบเดียวกับที่เรามีความทุกข์อีกแล้วหรือไปแนะนำช่วยคนอื่นไม่ให้ทำผิดตามแบบที่เราเคยทำผิดมาแล้วแล้วก็เกิดเป็นความทุกข์นั่นเอง คนเราถ้าสำนึกผิดอย่างแท้จริงถึงระดับที่ได้ไม่รักษามันไว้ต่อไปอีกเนี่ยเช่นมีผู้กล่าวถึงความผิดนั้นๆก็ไม่โกรธเคืองและก็ไม่ระคายใจเพราะเห็นแล้วว่าสิ่งนั้นนิสัยนั้นไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องเสียหน้า ตรงกันข้ามคือเห็นว่านิสัยแบบนั้นไม่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องภาคเพียรขัดเกลาแล้วก็กำจัดมันออกทิ้งเสียเพราะนิสัยนั้นมันไม่เหมาะกับตัวเราไปแล้วจนกระทั่งสามารถพูดอย่างเปิดเผยถึงความผิดนั้นทุกขั้นทุกตอนโดยละเอียดเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องของเราโดยสามารถพูดกับใครก็ได้ที่สนใจเพื่อเขาจะได้ไม่ทำผิดพลาดแบบเดียวกับที่เราเคยทำไว้ในอดีตรวมทั้งจะไม่กลับไปกระทำอย่างนั้นอีกแม้จะมีสิ่งดึงดูดใจให้กระทำก็ตามก็จะพบว่าความทุกข์ทางใจก็จะลดลงไปชั่วข้ามคืนและคนรอบตัวเราก็ก่อเหตุแห่งความทุกข์ก็จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้เห็นในหลักไม่กี่วันและเรื่องราวจะจบสิ้นในหลักไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ในอีกด้านหนึ่งถ้ายังโกรธหรือว่ามีใครพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีของตนเองหรือยังพยายามปิดบังกลบเกลื่อน อ้างเหตุอ้างผลต่างๆนานาเพื่อปกป้องว่าสิ่งที่เคยกระทำนั้นดีแล้วถูกต้องมีเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อจะได้ไม่เป็นผู้มีความผิดหรือผิดก็ผิดน้อยลงหรือยังกล่าวโทษผู้อื่นว่าเป็นผู้กระทำความผิดหรือมีส่วนผิดที่มากระทำกับเราแบบนี้นี่ก็แสดงว่ายังไม่ทิ้งนิสัยนั้นยังพยายามปกป้องหรือว่าเก็บรักษานิสัยนั้นๆไว้ที่ตัวตนเองก็ยังไม่ใช่การสำนึกผิดที่ถูกต้องยังมีโอกาสกลับไปทำอีกและจะต้องได้รับผลนั้นซ้ำซากอีกจนจะต้อง จะยอมทิ้งมันไปโดยถาวรนั่นเอง ถ้าอธิบายให้เห็นภาพในการหยุดวงจรส่วนของเราว่าการสร้างเหตุและผลนั้นเหมือนเราเป็นคนปลูกต้นไม้ ต้นไม้จะหยุดเจริญเติบโตเมื่อเราหยุดให้น้ำ เช่นกันการรดน้ำต้นไม้แห่งกรรม จะสิ้นสุดลงก็เมื่อจิตของเรานั้นหมดเหตุที่จะสร้างกรรมชนิดนี้อีกต่อไป ซึ่งหมายถึงการที่เราสำนึกได้แล้วอย่างเด็ดขาดว่า ถ้าเราทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะได้รับกรรมอย่างนั้น ซึ่งมันเชื่อมโยงกันได้ แต่การหยุดให้น้ำไม่ได้หมายความว่าต้นไม้จะตายในทันทีเช่นกัน การหยุดรดน้ำต้นกรรมผลของกรรมก็จะไม่ได้หยุดลงในทันทีเช่นนั้น แต่จะส่งผลไปอีกระยะหนึ่งให้เราได้ใช้กรรมจนกว่าเชื้อกรรมที่เราทำที่เคยทำไว้หมดลงต้นกรรมก็จะแห้งแล้วก็ตายไปในที่สุดทำนองเดียวกันต้นไม้เล็กๆถ้าหยุดรดน้ำไม่กี่วันก็ตายแต่ถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นใหญ่ๆแล้วเมื่อหยุดรดน้ำแล้วก็คงใช้เวลาอีกนานกว่าจะตาย และก็หยุดให้ผลได้แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่รู้ว่า จะให้ปุ๋ยให้น้ำไปเรื่อยๆก็จะต้องรับผลของกรรมหรือว่าต้นกรรมนั้นไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง ถ้าตั้งใจดีแล้วจะได้ลองไปปฏิบัติตามก็หวังในใจไว้ว่า ไม่นานจะออกจากวงจรกรรมนี้ได้ แต่ คนส่วนมากอาจจะพลาดเพราะส่วนใหญ่แล้วจะติดในความทุกข์นั้น หวงทุกข์เอาไว้เพราะมีความไม่รู้เป็นเครื่องผูกพัน ไม่รู้ว่าที่เราได้เรามีเราเจอเจออะไรเพราะผลของกรรม กรรมมันจะหลอกให้เราเนี่ยมาหลงมายึดมารักคนคนนี้เพื่อส่งผลให้เราเนี่ยได้รับผลจากกรรมที่เราทำกันมาถ้าเราไม่มีสติไม่รู้ตัว กอดความทุกข์นี้ไว้เราก็จะไม่ก้าวหน้าไปไหน และต้องเจอกับความทุกข์ซ้ำๆซากๆแต่ถ้าเราเลือกเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนนิสัยไปในทางที่ดี แฟนหรือว่าคู่รักก็จะเป็นคนเดิมหรือไม่หรือไม่สำคัญ เพราะถึงตอนนั้นใจจะคลายความยึดจากเยื่อคือเขา เธอตามกรรมที่ส่งมาหลอกและเราก็จะได้รับผลของการกระทำดีด้วยการมีความสุขนั่นเอง ขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเราระลึกไม่ออกว่าได้เคยไปทำผิดกับใครไว้ และอาจทำให้ไม่สามารถรู้สึกระลึกถึงความผิดนั้นๆ เพื่อจะได้รู้สึกสำนึกออกมาจากใจ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้สร้างเหตุ ให้เข้าใจกรรมของตัวเองได้เพียงพอ แนะนำให้ลองไปทำทานประเภทสละของใช้ที่เป็นของตัวเองแต่ไม่ใช้แล้วให้กับคนที่ยากไร้หรือว่าขาดแคลนจริงๆ เพื่อเป็นการสอนใจให้ใจเนี่ยเลิกยึดติดรู้จักสละของที่รู้สึกว่าเป็นของตัวตนออกไป จะทำให้ใจเนี่ยสามารถเปิดรับสิ่งดีๆได้ง่ายขึ้น หรือถ้ามีความทุกข์แต่ อ่านหนังสือ หรือฟังเรื่องราวต่างๆอย่างนี้แล้วเนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจได้แนะนำให้ลองทำบุญด้วยการ ให้ธรรมะแต่เน้นว่าต้องเป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเป็นไตรลักษณ์นั่นก็คือมีเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือความเปลี่ยนแปลงความไม่สามารถทนอยู่และความไม่ใช่ตัวตนในกายและใจจนเกิดความปล่อยวางเป็นสำคัญเพื่อช่วยเหลือคนอื่นๆโดยมีเจตนาจะให้เขานั้นพ้นทุกข์ถ้าให้เพื่อช่วยเหลือเรื่องของความรักก็จะตรงจุดมากยิ่งขึ้นจะทำให้ใจเนี่ยสามารถรับแล้วก็เข้าใจธรรมะได้มากขึ้น พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายทั้งในระดับการดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขในสังคมไปจนถึงการออกจากความทุกข์ถาวรได้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของไตรสิกขาก็อันได้แก่อธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาและอธิปัญญาสิกขาซึ่งเรียกโดยย่อว่าศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ไตรสิกขานี้เกี่ยวข้องและก็เป็นประโยชน์ทั้งในระดับการดำเนินชีวิตและการออกจากบ่วงออกจากวงจรของความทุกข์โดยเราสามารถได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างสูงสุดด้วยการมีเป้าหมายของใจ ที่จะศึกษาการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของความทุกข์ทางใจทุกชนิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงโดยในจุดนี้ก็ขอเพิ่มเรื่องทานเข้าไปเพื่อเป็นฐานแรกในการพาใจออกจากความทุกข์ ในส่วนของการให้ทานหลายคนยังได้ยินมาบ้างว่าการให้ทานเป็นเหตุหรือเป็นบุญที่ส่งผลให้เรานั้นร่ำรวยไม่ลำบากในชาติต่อไป นี่เป็นส่วนของประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในการอยู่กับโลก แต่ในแง่การทำให้ออกจากความทุกข์ถาวรนั้นการได้ทำทานที่เป็นทานจริงๆเป็นประจำ คือมีกิริยาทางกายเป็นการให้ และประกอบด้วยกิริยาทางใจที่เป็นการสละสิ่งของที่เป็นของเรา เมื่อทำบ่อยๆจนคล่องแคล่วชำนาญก็จะเป็นการฝึกใจให้รู้จักปล่อยวางสิ่งที่ยึดถือว่าเป็นของเราซึ่งจะมีประโยชน์มากในการฝึกใจให้รู้จักการปล่อยวางความทุกข์ด้วย ทำให้ไม่มีความทุกข์นาน ลองสังเกตที่จิตใจเปรียบเทียบกันระหว่างที่ได้ทำทานด้วยการสละการไม่ถือไม่ยึดและก็ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งแต่เวลาที่มีความทุกข์มันจะรู้สึกหนักแล้วก็แน่น ที่มันหนักแล้วก็แน่นก็เพราะว่าใจเรายึดติดเราถือมั่นมากไป ดังนั้น ที่เรามีความทุกข์ก็เพราะว่าเราไม่เคยรู้ตรงนี้และเพราะใจเรานั้นเคยชินที่จะถือมากกว่าปล่อย ส่วนเรื่องของการรักษาศีล หลายคนที่ได้ศึกษาพุทธศาสนามาบ้างก็คงได้ยินว่าการรักษาศีลเนี่ยเป็นการปกป้องเราจากพยันตรายอันเนื่องมาจากการที่เราเนี่ยไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็จะไม่มีใครมาเบียดเบียนเรา และการรักษาศีลอย่างหมดจดคือการไม่กระทำกรรมใดๆตามอำนาจกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าหมองผลที่จะได้ จึงเป็นไปในทางตรงกันข้ามก็คือ จะส่งผลตกแต่งให้กายหน้าตาผิวพรรณดูผุดผ่องสดใส สะสมไปมากๆก็จะเป็นฐานแห่งบุญในชาติใหม่มีรูปร่างหน้าตามีสมส่วนดูดี ส่วนในแง่ของการรักษาศีลที่มีประโยชน์ต่อการฝึกตนฝึกใจนั้นมีพระอริยะท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า คนเราละเมิดศีลกันก็เพราะกรรมที่เคยกระทำมาส่งผลให้เท่านี้เท่านี้แล้วยังไม่จุใจทางเดียวที่จะได้มาก็คือต้องไปเอาส่วนที่เป็นของคนอื่นมาเป็นของเราจึงมีการละเมิดศีลคือไปละเมิดของที่ไม่ใช่ของเราการรักษาศีลจึงเป็นการฝึกความตั้งใจที่จะไม่ละเมิดผู้อื่น ด้วยความอยาก อันเป็นก้าวแรกที่นำชีวิตของเราไปสู่ความทุกข์ได้ หากเราได้มีการรักษาศีลไว้ดีใจก็จะรู้สึกว่ามีการเสียสละความอยากครอบงำก็จะน้อยลงที่เป็นการละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นก็จะไม่ค่อยมีเมื่อฝึกจนจิตเกิดความชำนิชำนาญแล้วก็จะมีผลช่วยลดระงับความเร่าร้อนในความอยากนั้นๆได้ เนื่องจากว่ามีความเข้าใจเห็นโทษ เพราะสามารถเชื่อมโยงได้ว่าการละเมิดใจผู้อื่นในวันนี้จะนำไปสู่การถูกละเมิดใจในวันหน้าข้างหน้าอย่างแน่นอนคือความสุขที่ได้ในตอนนี้ก็จะพลิกผันเป็นความทุกข์มหันต์ในวันข้างหน้าได้จึงมีผลทำให้ใจเนี่ยรู้จักระงับยับยั้งไม่หลงไปในการกระทำความอยากจนไปก่อกรรมที่ทำลายความสุขทั้งของเราเองในอนาคตและความสุขของคนรอบข้างในปัจจุบันด้วยถ้าจะพูดโดยรวมแล้วเนี่ยการทำทานแล้วก็การรักษาศีลนั้นตอบโจทย์ของการอบรมจิตเพื่อป้องกันความทุกข์ จากทั้งสองปัญหาใหญ่ๆนั่นก็คือทานนั้นแก้ปัญหาความทุกข์จากการกลัวจะเสียไป ส่วนศีลนั้นเป็นการแก้ปัญหาความทุกข์เพราะกลัวไม่ได้มา ด้วยการสละออกที่เริ่มตั้งแต่ที่ใจคือพร้อมจะสละในสิ่งที่ไม่ใช่ส่วนของตนแทนที่จะดับความอยากนั้น ด้วยการพยายามไปครอบครองของที่ไม่ใช่ของของตน ซึ่งจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุที่ความอยากของเราแต่เป็นการก่อกรรมใหม่อันจะเป็นผลให้เราเนี่ยต้องชดใช้และก็มีความทุกข์ไปเรื่อยๆ ตามเหตุที่เราได้เคยทำให้ผู้อื่นมีความทุกข์ใจไว้ เมื่อจิตรู้จักสละละวางความยึดด้วยการหมั่นทำทานแล้วก็รักษาศีลบ่อยๆเข้า เกิดความสนใจใส่ใจดูการกระทำของจิตบ่อยๆจนเกิดความเคยชินจิตก็จะเกิดความฉลาดหรือปัญญาในการดูจิตมากขึ้นเป็นลำดับต่อๆไป คือเห็นกระบวนการทำงานของจิตรู้ตั้งแต่จิตกำลังทะยานคือความมีตัณหาคือความอยากได้ของที่ไม่ใช่ของเราทะยานไปยึดของที่เป็นของเราแล้วแต่อาจจะเสียไปหรือกำลังจะเสียไปว่าตัณหาความอยากนี่แหละคือสมุทัยเหตุแห่งทุกข์หรือทุกข์ทั้งก้อนถัดจากนั้นก็รู้ใจตนเองมากเข้าก็จะเห็นได้ว่า นี่มันทะยานเรื่อยๆนี่เพราะมันมีความเห็นผิดเป็นตัวของเราเป็นตัวตนเราคืออัตตาก็ดูอยู่ที่จิตนี่แหละจนกว่าจะเห็นอนัตตา ความไม่ใช่ของฉันความสั่งไม่ได้ก็คือเห็นว่าทุกๆอย่างที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นตัวเราทั้งร่างกายและจิตใจนี้มันไม่ใช่ของเรา ร่างกายนี้ทั้งหมดทุกโมเลกุลคืออาหารที่ยืมมาจากโลกเวลาความทุกข์สั่งให้มีความสุขไม่ได้ เวลากำลังมีความสุขก็จะไปสั่งให้มันมีความทุกข์ก็ไม่ได้คือเข้าถึงธรรมะด้วยการปล่อยวางความเป็นตัวตนทิ้งความเป็นเรา เมื่อหมดความเห็นผิดว่าเป็นตัวเราหมดความยึดจากการเฝ้าสังเกตใจก็จะหมดจากการกระทำอันจะนำไปก่อให้เกิดภพเกิดชาติและเกิดความทุกข์ทางใจได้อย่างถาวร แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหมดกรรมแล้วเมื่อเราจะหมดกรรมได้ก็เพราะว่า ใช้กรรมนั้นๆจนหมด แล้วก็ไม่มีจิตคิดสร้างกรรมใหม่ที่จะส่งให้ได้รับผลอย่างนี้อีกถ้าเราหมดกรรมหรือว่าได้ใช้กรรมชนิดนี้ไปบางส่วนแล้ว ใจจะไม่รู้สึกเจ็บแค้นหรือว่าผูกพยาบาทหรือถ้ารู้สึกก็จะเบาบางลง เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ลักษณะนี้แต่ถ้ายิ่งผูกพยาบาทอาฆาตร้ายแรงเท่าไหร่ ก็จะสะท้อนว่าเรายังมีหนี้ใจ ที่ยังติดค้างไม่ได้ชำระมากเท่าๆกับความเจ็บแค้นพยาบาทที่เรากำลังรู้สึกอยู่นั่นเอง เมื่อเราได้ใช้กรรมเรื่องใดๆหมดถ้าเรายังมีกรรมด้านอื่นๆร่วมกับเขาอยู่ทั้งในด้านบุญและด้านบาปก็ตาม เราทั้งคู่ก็ยังมีชีวิตอยู่ร่วมกันต่อไปตามเหตุปัจจัยที่เราได้สร้างมาแต่ใจเราที่รู้สึกที่มีต่อเขาก็จะหมดตาม เราอาจจำเรื่องราวทุกอย่างที่เขาทำกับเราไว้ทุกเรื่อง แต่รู้สึกเหมือนเป็นเรื่องของคนอื่น เมื่อเจอหน้ากันแล้ว เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราอีกเหมือนตอนเลิกกับแฟนคนรักคนแรกๆของเราแล้วรู้สึกทุกข์เจียนตาย แต่พอมีแฟนใหม่ก็มีความทุกข์เพราะแฟนใหม่ ลืมความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นกับแฟนคนเก่าไปแล้ว แม้ว่าอาจจะยังจำเรื่องราวได้อยู่ก็ตาม คำว่า ไม่รู้สึกอะไรก็หมายถึงว่าไม่ได้มีความรู้สึกไม่อยากเจอด้วยจะเป็นความรู้สึกเห็นหน้าเขาแล้วเหมือนเห็นหน้าเพื่อนหรือคนที่รู้จักคนหนึ่งซึ่งสามารถยิ้มทักทายได้เพราะไม่ได้รู้สึกผูกกับความทุกข์ทางใจนั้นๆแล้ว และถ้าหมดกรรมเกิดปัญญาเข้าใจเรื่องของกรรมแล้ว เรามักจะเกิดความกรุณาคือหวังให้เขานั้นพ้นจากทุกข์ที่เขาจะต้องไปรับเพราะว่ากรรมที่มาก่อกับเราไว้ต่อไปในอนาคตจนสามารถอโหสิกรรมให้เขาได้จากใจไม่ว่าจะได้เอ่ยปากหรือไม่ก็ตามที สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง เมื่อฟังบทความนี้จบแล้วช่วยกรุณากดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ